พามา staycation นะคะก็คือเขาเพิ่งเปิดใหม่แล้วแบบมันปังมาก
Shooting stars to all my blue. I'm falling in love with every move. You give me something to lose, baby. All I need is. Thought I'd be stuck in a
ฮัลโหลทุกคน welcome back นะคะ วันนี้เราอยู่ที่โรงแรม The Standard ก็พามา staycation กับเพื่อนชื่อนัตตี้
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะแบบพาไปดูว่าโรงแรมเขามีอะไรบ้างมุมถ่ายรูปของกินอะไรแบบนี้ มีแบบ
Afternoon tea มีพาไปกินอาหารเย็น ทุกอย่างก็คืออยู่ในโรงแรม The Standard
นะคะก็คือเขาเพิ่งเปิดใหม่แล้วแบบมันปังมาก ถ่ายรูปได้เยอะมาก
Photogenic สวย
Photogenic ใช่ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะทุกคน
My head feels like a fountain overflowing, going upside down. Giving me more heart, sky higher than mountains. Kinda love could turn me
นี่ก็จะเป็นห้องน้ำกระจกน้อยๆ แล้วก็โอ้มี bathtub
ห้องน้ำกว้างมากอะตี้
นี่คือห้องน้ำนี่คือความใหญ่ของที่อาบน้ำ
จุคนได้10 คนได้มั้ง
สามารถเป็นห้องนอนได้แล้ว ใหญ่มากแล้วก็มีแบบ bathtub ตรงนี้ วิวก็คือแบบดี ไม่รู้จะพูดยังไงนอกจากถ่ายรูปได้ทุกมุม ไม่ใช่แค่ในห้องนะทุกคนทางโรงแรมเลยจริง ๆ คือสามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมไม่ว่าจะมุมไหนมันจะเป็นแบบ feel แบบโรงแรมมันจะมีหลาย ๆ สีที่มัน contrast กันหรืออะไรแบบนี้แล้วก็แต่งชุดแบบสีสันสีสันอะไรอย่างนี้มา ก็คือสามารถแบบถ่ายรูปได้เยอะมาก นี่คือในห้องก็จะมีแบบมุมนั่งตรงนี้ คือน่ารักคือเห็นแล้วว่าต้องถ่ายรูปตรงนี้ <laughs> ก็คือมี balcony ด้วยนะทุกคนคือสภาพตอนกลางคืนดีมันจะเป็นแบบ city view แบบกลางคืน ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็ก คิดว่าพอดีมากๆสำหรับห้องไซส์นี้นะคะ
จิบกาแฟตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย
เออจิบกาแฟตอนเช้า กินค็อกเทลตอนกลางคืนอะไรแบบนี้ <laughs> ใครสายไหนก็คือได้หมดเลยนะ เอาจริงๆ ความหนักของประตูนั้นไม่ต้องพูดถึงค่ะ
ต้องมีคนต้องให้ ฮึบ แต่ไม่เป็นไรเพื่อวิวที่สวยงามตอนกินกาแฟตอนเช้าเราทำได้
เราต้องใช้แรงในการดันมันนะคะ
My head feels like a fountain overflowing, going upside down. Giving me more heart, sky higher than mountains. Kinda love could turn
ตอนนี้เราอยู่ที่ Teas นะคะทุกคนที่ The Standard มา afternoon tea กัน
ใช่แล้ว
ทุกอย่างคือแบบน่ากินมากไม่ไหวแล้วแต่เราถ่ายให้ดูนะคะทุกคนว่ามันน่ากินยังไงแล้วก็จะรีวิวให้ว่ามันอร่อยไหม เราจะมาลองอันนี้นะคะทุกคนสีสวยมาก ให้ทุกคนดูใกล้ๆแล้วเขาทำให้ดูแบบต่อหน้าเมื่อกี้เลยแล้วมันแบบน่ารักมาก
Decoration ดีมาก อืม
อร่อย อร่อยมาก มันแบบ refreshing อะ
ถ้าเห็นอยู่ก็คือตื่น
ใครแฮงแล้วก็ตื่นเช้ามามากินชาที่ทีสนะแล้วก็ afternoon tea อันนี้คือแบบสุดยอดจริง
Drain.
Hey, my heartbreak go down the drain. Hey, my heartbreak go down the
ชาเรามาแล้ว เราสั่งเป็น English breakfast นะคะ
ชีวา
ของเราชื่อยามเช้า English breakfast ของ Natty คือ
ชา
ชีวา
ใช่
ชาเขียวของเราเป็น black tea ซึ่งควันขึ้นแบบ
ฉุย
ยังไม่กล้ากิน กลัวร้อน ร้อนปะ
ไม่ร้อนมากอร่อยกำลังพอดี
หอม หอมเลย เวลาแห่งการกินค่ะ
สำคัญมากเวลานี้
อันนี้คือน่ากินมากทุกคนมันเป็นแบบเหมือนไข่จริงๆ แต่น้องเป็นพานาคอตต้าสกูป อร่อย
อร่อยมากอร่อยมากเลยอ่ะจะร้องไห้
อร่อยมาก
อร่อยจริง
มันไม่หวานเกินไปเลยอะแบบ
อืม ใช่ไม่เลี่ยนด้วย
ฟินเวอร์ ของคาวนะคะ อุ้ยแม่ความ เกือบไม่ได้กิน ชีส
That I would miss you forever. Always be tethered to your love. Grass isn't greener on your side. You're wishing we were together, but I'm not. Just watch.
เราจะ ไปกันต่อที่สโคนนะคะทุกคนเป็นของที่เรารอคอยเพราะแบบ น่ากินมาก เห็นของโต๊ะอื่นแล้วแบบ <laughs> น่ากินมากนัตตี้ตอนแรกก็คือแบบพี่คะขอสั่งสโคนเพิ่มหน่อยค่ะ
แต่พี่เขาเบรกไว้ก่อนบอกว่าในเซ็ตมีราคา
<laughs> เราเป็นคนที่รักสโคนมาก
จริงที่สุดแล้ววันเนี้ย
ที่สุดสโคนเอาจริงๆหากินอร่อยจริงๆยากมาก
ใช่เรามาลองดูกันว่าอันเนี้ยเป็นไง
อันเนี้ยจะผ่านไหม1 2 3
อืม
อืม อร่อย
โอเคเลยนะ
อืม
ทุกอย่างคือเข้ากันอีกแล้ว
อร่อยเลยแหละ มันไม่ได้แบบแห้งเกินไปถ้าแบบสโคนบางที่มันอาจจะแบบแห้งกร้าน
อื
แต่ที่นี่คือแบบกำลังดี ไม่ได้แห้งแบบกินเข้าไปแล้วฝืดคอ feel นั้น
ม
อร่อยทุกอย่าง
ครบจบในเซตเดียว
อืม ของคาวของหวาน
ชา
อืม
อยาก
ของหวานเยอะมากทุกคนแบบคือแต่มันไม่ได้portion ใหญ่ มันมาเป็นแบบจิ๋วๆแบบเล็กๆเยอะๆแบบให้ได้ลองหลายๆอย่างอะไร feel นั้น
ใช่
ก็ค่อนข้างโอเคมาก คืออิ่มอ่ะ เป็นเซตที่แบบอิ่มเลย
Down the drain. Hey, my heartbreak go down the Drain.
เราจะพาทุกคนไปดูโรงแรมกันนะคะ นี่คือแบบทางเดินแล้วน้องสวยมากน้องเป็นแบบสีแดงมีกระจกถ่ายรูปได้จริงๆ แล้วก็กำลังรอลิฟต์อยู่
ลิฟต์ก็ถ่ายรูปได้ค่ะ
ลิฟต์ก็ถ่ายรูปได้เดี๋ยวจะให้ดู นี่
มาก
ลิฟต์สวยมาก นี่คือ
ออกมาจากลิฟต์
ล็อบบี้ออกมาจากลิฟต์ก็จะเจอตรงนี้
ก็ยัง photogenic อยู่ดี
ใช่ ข้างหลังก็คือเป็นแบบสีเหลืองแต่ละชั้นสีมันไม่เหมือนกันด้วยทุกคน แต่แบบมันสวยมากเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ
I'm fine. Washing my tears away, I watch my heartbreak go down the drain. My heartbreak go down the drain. My heartbreak go down the drain.
สระว่ายน้ำแล้วนะคะ แล้วสวยมาก สวยมากๆทุกคนเราจะพามาดูตรงบาร์ซึ่งแบบ ถ้าเป็นกลางคืนมานั่งดื่มคือแบบดีมากเลยนะ ดีมากๆเราจะไม่ได้ถ่ายเยอะนะทุกคนเพราะว่ามันมีแบบผู้เข้าพักท่านอื่น <laughs> ก็จะไม่สามารถถ่ายได้เพราะว่าเป็น privacy นี่ก็จะเป็นจากุซซี่ก็มานั่ง
มาก
daybed กัน
ใช่สวยมาก
แต่แดดแรงมาก
แต่แรงมากแต่คุ้มมาก
ใช่ มันสวยมากเว้ยทุกคน
สวย
คือเราไม่สามารถถ่ายฝั่งตรงข้ามให้ดูได้ แต่เดี๋ยวจะแอบแอบถ่ายให้ดูว่ามันแบบสวยอ่ะ สวยมาก จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็เป็นพวกแบบ daybed ต่างๆ sunbed สระว่ายน้ำคือแบบใสแจ๋วอ่ะ แบบดีมาก
My heartbreak go down the drain. My heartbreak go down the drain.
คือเป็นการ staycation ที่แท้ true มากนะคะทุกคน เพราะว่าเราไปเดินสำรวจโรงแรมมาพาไปดูสระว่ายน้ำมา แล้วเราก็ไปถ่าย photo booth มา แล้วเราก็กลับมานอนที่ห้องต่อนะคะ แล้วเราก็จะไปกินข้าวกันตอนเย็นนะคะ แล้วก็ยังไม่มีแผน ก็คือ impromptu ก็คือ impromptu ก็คืออยากไปตรงไหนของโรงแรมก็ไปนะคะจะไปเจอกันอีกทีอาหารเย็นนะคะทุกคน อีกหนึ่งลุควันนี้ชุดที่3แล้วนะคะทุกคน ชุดที่3แล้ว
ไม่เคยพออาจจะมีชุดที่สี่ห้าหก
สาวคอนเทนต์ สาวคอนเทนต์ไปกินข้าวเย็นก็ต้องเปลี่ยนชุดนะคะ
My head feels like a fountain overflowing, going upside down. Giving me more.
เราก็อยู่ที่ร้านอาหารกันแล้วนะคะทุกคนตอนเย็นเรากินที่ The Standard Grill นะคะ ที่ร้านสวยมากเดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูว่าถ่ายมาแล้วมันปังแค่ไหนเดี๋ยวเรารออาหารมาแล้วเราจะให้ดูว่ามันฟินแค่ไหน <laughs> ดูได้จาก afternoon tea แล้วก็น่าจะรู้ว่าที่นี่อาหารอร่อยนะคะ ก็จะไปรอดูกัน
My head feels like a fountain overflowing, going.
ยังไง
เอ๊ะจะมาให้ทุกคนฟังเลย ได้ยินไหมอ่ะแต่กรอบมาก
อร่อยมาก อร่อยมาก
Ooh, forevermore. Wanna be yours.
เมื่อกี้นัตตี้กิน appetizer ที่เป็นปลาไปแล้วบอกอร่อยมากเราก็จะมาลอง น้องปลานะคะ
แฮตตี้แบบขอร้องขอร้องขอร้องอร่อยมากขอร้องขอร้อง มินนี่มึงชิมเถอะขอร้องขอร้อง
โอเคเราจะลองกัน ว่ามันเบอร์ไหน อร่อยมากอร่อยแบบ มันละลายในปากเลยเว้ยทุกคน มันเป็น feel เหมือนแบบกินชูโทโร่เลย
ใช่
feel เหมือนชูโทโร่เลยแต่ว่าน้องไม่ใช่ชูโทโร่แต่แบบอร่อยมาก
อืม
อร่อยจะร้องไห้ อร่อยมาก อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
นัตตี้ชอบอันนี้
แต่อันนี้คือ recommended ต้องมากินที่สุดชอบ
MVP ของ appetizer
MVP ใช่ ชอบมาก
อร่อยมาก โอเคทุกคนเราจะมารีวิวอาหารรวมๆให้นะคะว่าอาหารที่ The Standard อร่อยมาก
อาหารที่ The Standard อร่อยมากอร่อยทุกอย่าง
จริงๆใช่ไหมติ
ที่สุด combination เขาดีมาก
ใช่แบบ combination เรื่องรสชาติการจับคู่ของแบบอะไรอย่างเงี้ยคือดีมากแต่ afternoon tea แล้วก็มาตอนดินเนอร์เมื่อกี้ก็คือทุกอย่างอร่อยไปหมดเลยอยากให้เตรียมมาอย่างหนึ่งคือเตรียมท้องมาดีๆ จริงมาโรงแรมนี้เตรียมท้องมาดีๆเพราะอาหารอร่อยมากแบบหยุดกินไม่ได้อร่อยแบบหยุดกินไม่ได้ อย่าลืมมาลองกันนะคะทุกคนอาหารดีจริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้แหละอาหารเช้าเดี๋ยวจะรีวิวให้แต่อาหารเช้าจะไม่ได้กินเยอะเพราะว่าเป็นคนไม่กินอาหารเช้า เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ ไปนอนแล้วบ๊ายบาย น่ารักมากเหมือนเขามาแบบ turn down ตอนเย็นให้แล้วก็เอาของมาวางไว้ให้ซึ่งมันเป็นแบบน้องหมาอยู่ข้างในอ่ะ Shake things up แล้วก็มีกระเป๋านะคะของ The Standard กระเป๋าผ้ามีของข้างในนิดหน่อยยังไม่ได้รื้อดูแต่ว่าถูกใจสิ่งนี้
My head feels like a fountain overflowing, going upside down. Giving me more.
Good morning ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 9:30 ไม่ 9:40 เรามากินข้าวเช้านะคะ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งน่ากินมาก ดู layer น้องดิ ดีไม่ไหว เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูเอามาแบ่งกับเนตตี้ แต่ว่าตอนนี้สภาพเนตตี้คือ ไม่พร้อมออกกล้องค่ะเราก็จะออกกล้องคนเดียวนะคะ ถึงสภาพเราก็จะไม่พร้อมกัน น่าจะตื่นสาย หน้าเนื้อก็คือไม่ผ่าน โอ้ เนยอร่อยมากอ่ะ
ใช่เนยอร่อยมาก
เนยอร่อยมาก เนยอร่อยมากทุกคนมันเป็นแบบเนยเค็ม ที่ละมุนมาก
Wanna be yours. Wanna be yours.
น้องหมูปิ้ง เราจะชิมว่ามันอร่อยไหมเพราะว่าเราไม่เห็นมันในไม้นี้ หมูปิ้งที่อร่อยคือหมูปิ้งที่มีมัน ที่หมูปิ้งอร่อยมาก อร่อยมาก
เฮ้ยทำไมมัน OG อ่ะทุกคน ignore สภาพแต่คือ เฮ้ยทำไมมัน OG อ่ะ
ฟิน มาก น้ำจิ้มเขาก็แบบแซ่บมาก MVP ของมื้อเช้านี้คือหมูปิ้งนะคะทุกคน โอเคทุกคนก็จบคลิปแล้วนะคะ เมื่อกี้เราไปแอบนอนมาแล้วเราจะกินข้าวเช้าสภาพเราก็เป็นแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ Thank you for watching บ๊ายบายเจอกัน vlog หน้านะคะ
Giving me more heart, sky higher than mountains. Kinda love could turn me inside out. I wanna be yours. Ooh, ooh, it's you that I.